เราคุยไปข้างหน้าเลยอาจารย์ตอนนี้ไอ้เงื่อนไขท่าทีของประชาชนการละครเนี่ยมันทำท่าจะนำไปสู่ทางตันนะ
เออมันจะ
ถ้าเขาไม่ตัดสินใจหรือต่อให้เขาตัดสินใจถ้าเลือก น้ำเงินขึ้นมานี่ก็อีกฝั่งเขาขู่ยุบสภาเนี่ยอาจารย์มันมันจะมันจะเดดล็อกไหมเนี่ยอีแบบเนี้ย
อืม อันนี้มันก็ต้องยอมรับนะครับว่ากรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมสนอง
อ๋อ
อันเนี้ย
<laughs> ครับ
คือพรรคประชาชนณจุดนี้เขาก็ยักท่าได้ นะ
อืม
อืม
เอาล่ะตอนนู้นพรรคเพื่อไทย จะมาจับกับเขา ตอนนั้นเป็นก้าวไกลนะพรรคก้าวไกลเขาก็พยายามเสนอข้อเสนออะไรก็ว่าไปนะครับเป็นจริงได้ไม่เป็นจริงอะไรก็ไม่รู้ล่ะ
อืม
แต่สุดท้ายพรรคเพื่อไทยถีบหัวส่งเพราะอ้างว่าเฮ้ยมันไม่ได้เสียงสว
อืม
ใช่ไหมครับ
อืม
ในขณะที่พรรคภูมิใจไทยเขาก็บอกว่าเนี่ย ฉันก็ไม่สามารถร่วมได้หรอกถ้าหากว่าเธอยังมีประเด็นเรื่องการแก้ไขหรือการยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองประมวลกฎหมายอาญา อันนี้ถูกผิดดีเลว่ากันอีกทีนะเพราะว่าจริงๆ
อืม
มันก็ถูกต้องแหละเพราะว่าการจะไปแตะต้องหรือว่าการจะไปดำเนินการกับมาตราหนึ่งร้อยสิบสองแบบที่ พรรคตั้งแต่อนาคตใหม่ก้าวไกลวันนี้ไม่รู้พรรคประชาชนจะยังเสนออะไรแบบเดิมหรือเปล่าเพราะยังไม่ได้ยินเสียงมานะลักษณะมันก็ยังคงไม่แคลงคลางหายไปอะไรจากที่ได้เคยคุยกันแต่ว่าเอาล่ะเป็นว่าเขาไม่ได้พูดออกมาตรงๆก็ถือว่ายัง
อืม
จะไปปรักปรำอะไรไม่ได้แต่เนี่ยที่บอกกรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมสนองก็คือว่า อย่างที่บอกถูกผิดดีเลวว่ากันอีกทีหนึ่งแต่พรรคเพื่อไทยไปถีบหัวเขาถูกไหม พรรค ภูมิใจไทยก็หันหลังให้เขา แม้กระทั่งอย่างพวกเราเนี่ย พอเรามานั่งคิดดูเนี่ยอะอย่างสมมติผมบอกว่าใช้ไม่ได้ คือถ้าเกิดใครคิดจะแก้ไขยกเลิกมาตราหนึ่งร้อยสิบสองมวลกฎหมายอาญาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในลักษณะของพรรคประชาชนเนี่ยทำไม่ได้การที่คุณพิธาขึ้นเวทีแล้วพูดอย่างนี้
อืมอืม
กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมสนองตอนนี้มันก็จะเป็นความลำบากว่าเราก็ต้องมานั่งคิดว่าทำไงดี ว่าแม้กระทั่ง
อืม
พวก ที่เดิมเคยอยู่ในสมการแล้วก็ไปช่วยกันทำให้พรรคประชาชนเดิมทีเป็นพรรคก้าวไกลเขาไม่สามารถที่จะ จัดตั้งรัฐบาลได้เนี่ยนะเช่นพวกสวสวเดิมตอนที่มาสมัยคสชเขาก็ว่าฝั่งหนึ่งเป็นของทางพลเอกประวิตรสามารถคุยได้อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นทางฝั่งของพลเอกประยุทธ์อีกฝั่งหนึ่งก็พลเอกอนุพงศ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม อืม
ท่านเหล่านี้แม้กระทั่งพลเอกประยุทธ์วันนี้ไปเป็นองคมนตรีละก็ยังถูกถามหาบางคนก็ถามหาในแง่ดีว่ามาเถอะมาเถอะนะครับบางคนก็บอกว่าลองมาสิฉันจะโหวตคว่ำเลยนะครับบางคนอย่างผมผมก็บอกว่าถ้าเกิดท่านมาเนี่ยจะ
อืม
กระทบ นะพระมหากษัตริย์ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทแล้วก็
อืม
มันเหมือนกับขุดบ่อล่อปลาผมว่าถ้าเกิดทางพรรคประชาชนอย่างน้อยเขาก็พูดตรงๆนะว่าเขาจะไม่โหวตให้เพราะถ้าเขาขุดบ่อล่อปลาคิดดูก่อนเนี้ยพอพลเอกประยุทธ์มาเสร็จเขาโหวตคว่ำแล้วเขาบอกมีหน้ามาอีกแล้วเผด็จการงุ้นงี้ซวยเลยนะ
อืม อืมอืม
แล้วถ้าเกิดสมมติให้พรรคเพื่อไทยพรรคภูมิใจไทยลงมติท่านเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็พรรคเพื่อไทยใครๆเขาก็ว่ากันผมก็พูดว่าคุณทักษิณขัดพระบรมราชโองการ
อืม
และแถมไม่พอวันวันนี้ คุณภูมิธรรม ที่พยายามจะเอ๊ะฉันยุบสภาได้นะการยุบสภาเป็นพระราชอำนาจนะครับเอาละไม่เป็นไรจะเชื่อฝั่งไหนก็แล้วแต่แต่
ขู่ยุบสภา อืม
ฝั่งที่คุณควรจะเชื่อ โดยเฉพาะยิ่งการพิจารณากฎหมาย กฎหมายถ้ามันมีการตีความได้สองทางสามทางห้าทางอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ต้องตีความในทางที่จะสามารถใช้ได้และเป็นประโยชน์ที่สุด
อืม
ถ้ามันใช้ไม่ได้จริงๆมันต้องหาหนทางในการที่จะไปดูว่าจารีตประเพณีมีหรือไม่อันนี้ก็สอนมานานถูกไหมเป็นพันปีแล้วตั้งแต่สมัยโรมันเกินแค่พันปีสองสามพันปีละ
อืมอืม
ทีเนี้ยพอมาถึงณจุดนี้ ถามว่าพรรคประชาชนยักท่าไหมเขาก็ยักท่าได้เพราะอะไรเขาอยากจะแสดงไงครับ
อืม
ว่าที่พวกแกบอกว่าเสียงฉันน้อยไปยกตัวอย่างอย่างผมเนี่ยเจตมันเคยบอกว่าเสียงฉันน้อยไปในการที่จะจัดรัฐบาลมันไม่เกินกึ่งวันนี้ไงกูแสดงให้มึงดูว่า เสียงแค่นี้กูก็กำกับได้กูก็กำหนด
มีฤทธิ์มีฤทธิ์อ่า
เย้อ๋อ
อ่า
และแถมไม่พอนะเขาก็พูดว่า โอ้ทำไมต้องมาทาง ประชาชนถ้าพรรคประชาชนไม่ขับเคลื่อนพรรคประชาชนเดินหน้าพรรคประชาชนไม่คิดการใดบ้านเมืองนี้เดินไม่ได้เลยใช่ไหมอันนี้ก็โชว์ไง คือเอาอย่างนี้แม้มันจะเป็นการละคร
อืม
มันเป็นเวลาที่เขายักท่าได้ เขาโชว์ได้ถูกไหมเพราะอะไรก็อย่างที่ผมบอกกรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมสนองไม่เป็นไรหรอก แต่นะครับว่าหว่านพืชใดได้ผลนั้นนะ ทุกพรรคพวกเราคนเหมือนกันก็หว่านพืชลงไปพรรคประชาชนตอนนี้ก็กำลังหว่านพืชไว้นะ
อืม
ผลมันจะเป็นเช่นไร
อืม
แล้วแล้วแล้วอาจารย์คิดว่าที่สุดแล้วเขาเขาจะเลือกไหมหรือไปไปมานี่คือทั้งหมดเป็นลีลาเพื่อให้มัน
ไม่รู้ นี่ไงครับ
deadlock
เออเพื่อนำไปสู่การยุบสภาตามเป้าประสงค์อยู่ละ
นี่ไงผมกำลังจะบอกไง ผมกำลังจะบอกว่าหว่านพืชเช่นใดได้ผลเช่นนั้นผมไม่รู้ว่าพืชที่พรรคประชาชนหว่านตอนนี้ เป็นพืชพาประเทศไทยออกจากหล่ม
อืม
หรือเป็นพืชพาประเทศไทย หล่นลงไปในหล่มและจมไปในน้ำ
อื
อืม
และไม่รู้ว่าพืชที่กำลังหว่านตรงนี้เป็นการปูทางเพื่อให้
ม
เกิดอำนาจ แบบลักษณะที่คนเรียกว่านอกระบบ คือการปฏิวัติรัฐประหารนะ
อืมอืม
เพราะว่าพอเขี่ยเขี่ยไปเรื่อยๆเขี่ยเขี่ยเขี่ยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอันนี้เขาเรียกว่าเขี่ยคือเดี๋ยวเอายังไงดีถามประชาชนหลายถามสมาชิกพรรคดีกว่าทำโพลไหมทำอะไรถูกไหมครับซึ่งจริงๆมันมีคำตอบของมันอยู่แหละแต่ไม่เป็นไรตามลีลาของพรรคเขาเขาบอกว่ามีอะไรก็ตามเขาต้องคุยกันเขาต้องสาธยายเขาต้องถกกันเขาต้องหาฉันทามติเรียกว่าไปเรื่อยของเขาเนี่ยแต่ตรงเนี้ยพูดกันภาษาชาวบ้านง่ายๆคือยักท่าได้ นะครับโชว์ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นภาวะการที่ เนื่องจากว่าบ้านเมืองมันเหมือนกับคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อพูดอะไร นะครับแต่คุณณัฐวุฒิใสยเกื้อเนี่ยพูดคือเอาดีเข้าตัวชั่วใส่คนอื่นนะครับแล้วก็พูดโปรยประโยชน์แต่ไม่เป็นไรภาวะการมันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนั้นคือสามก๊กอ่ะ
อืมอืม
ตอนนี้
อืม
มันก็มีกลุ่มหนึ่งเป็น พรรคภูมิใจไทยรวมกับพรรคอื่นๆอีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นพรรคเพื่อไทยไม่รู้รวมกับใครได้บ้างนะครับเพราะว่าวันนี้ก็โยกคลอนนะตกลงไอ้ที่จับมือกันเขาก็บอกว่าต้องเอามติพรรคก่อนอะไรก็ว่าไปกลุ่มหนึ่งคือทางพรรคประชาชนเพียงในสามกลุ่มก้อนนี้นะครับ
อ่า อ่า
มันกินกันไม่ลงถ้าพูดกันถึงนะครับ ถ้าสถานการณ์ของสามกลุ่มก้อนนี้กินกันไม่ลงหลายคนแนะนำไปรัฐบาลแห่งชาติสิไปอะไรเนี่ย
อืม
คือต้องตั้งหลังบ้านนะครับอย่าไปหลงกล ผมก็บอกนะว่าพรรคประชาชนกำลังวางกลวาง
อืม
นะครับหรือว่ามีเล่ห์เหลี่ยมคูประตูอะไรที่จะทำให้เปิดเข้าไปแล้วเนี่ยมันไปพบกับสิ่งที่เป็นหายนะเบื้องหน้าเนี่ยไม่เป็นไร
อืม
เราไปปรักปรำหาเขาไม่ได้แต่ว่า คิดอะไรยังไงแบบไหนเพื่อที่จะดันไปสู่จุดที่ท้ายที่สุดมันเป็น ทางที่อาจจะเรียกได้ว่าทางตัน
อืม
อืม อาจารย์อยู่ไหมเนี่ย
หากว่าเรา
อยู่
ต้องระมัดระวังสิ่งแรกที่ต้องคิดเลยเนี่ยนะครับ บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญฉบับสองพันห้าร้อยหก อยู่ที่ไหนใครจะใช้แล้วจะต้องฝ่าไปอย่างไรอันนี้ต้องคิดถ้าจะไปถึงวันนั้นนะ สมมุติเช่นถ้าเกิดไปถึงมาตรา นะครับเมื่อไม่มีบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญนะครับ บังคับแก่การใดให้วินิจฉัย การวินิจฉัยไปตามประเพณีการปกครองประเทศไทยในระบอบประชาธิปไตยมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั่นแปลว่าแต่สองสี่เจ็ดห้าเป็นต้นมา มันมีอะไรบ้างถ้าถามผมง่ายๆเลยเนี่ยมันมีสองประเพณีนะครับ ประเพณีที่ดีกับประเพณีที่ไม่ดีประเพณี
ครับ
อืม
ที่ดีคือการเลือกตั้ง ประเพณีที่ไม่ดีคือการปฏิวัติรัฐประหาร
อืม
ประเพณีไม่ดีเนี่ยนะครับเริ่มก่อนประเพณีที่ดีอีกนะ ไม่เป็นไรพวกนักวิชาการทั้งหลายที่สมาทาน คณะราษฎรเป็นสรณะช่างท่าน แต่ประเพณีที่ไม่ดีเริ่มก่อนเพราะอะไรเพราะว่า สี่ทหารเสือนะร่วมกับบรรดาพลเรือนและก็ทหารอีกจำนวนหนึ่ง
ครับ
สิ่งที่ท่านทำเอาละ ท่านจะบอกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงระบอบจะอธิบายสวยหรูอะไรก็ตามมันคือการปฏิวัติรัฐประหารครั้งที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย เราไม่นับสมัยอยุธยาที่มี เรื่องแย่งชิงอำนาจอะไรก็ว่าไปนะครับนั่นมันเป็นสมัยยุคโบราณที่มันมีการฆ่ากันตายอยู่ประจำ แล้วไหนเมืองไหนก็เป็นบ้านเราเมืองเราเนี่ยรักษาสถานการณ์ไว้ได้ดีที่สุดแล้วนะครับการแย่งชิงอำนาจเนี่ยมันมีน้อยมากแล้วถึงแม้ว่าในสมัยอยุธยาจะมีอยู่พอสมควรแต่ก็ มันสิ้นไปแล้วแบบนั้น กลับมาตรงวันนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นได้ก็คือว่า ท้ายที่สุด ประเพณีที่ไม่ดีมันเริ่มก่อนประเพณีที่ดีนะ
อืม
แล้วมันถึงมามีประเพณีที่ดีตาม ท่านจะทำอย่างไรให้มันไปสู่ประเพณีที่ดีโดยที่ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดท่านยักท่าท่านโชว์ออฟมากอันนี้ไม่ได้ว่าพรรคประชาชนนะเพราะเดี๋ยวพรรคประชาชนเขาจะมาว่าผมเขาชอบว่าผมว่าทำไมต้องให้พรรคประชาชนรับผิดชอบพรรคประชาชนทำอะไรผิดเหรออะไรเงี้ยไม่เป็นไรผมก็เคยบอกแล้วว่าไม่มีใครถามความรับผิดชอบจากพรรคประชาชนไม่มีใครอยากได้ความรับผิดชอบจากพรรคประชาชนแต่ทุกคนรวมทั้งผมด้วยถามว่าคุณทำหน้าที่อะไร
เออ
หนึ่งคุณเป็นคนไทยหรือเปล่าถ้าคุณเป็นคนไทยคุณก็ต้องทำหน้าที่ในฐานะคนไทยเพื่อที่จะยังประโยชน์ของประเทศชาติ
อืม
ชนทั้งหลายให้ถึงพร้อมประโยชน์ของปวงชนชาวไทยอยู่ที่ไหนนั่นคือหน้าที่ของชนชาวไทยพวกเราทุกคน
อืม
สองก็คือว่าหน้าที่ในฐานะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนซึ่งคุณอาสามา
อืม
สามก็คือหน้าที่ในฐานะ สมาชิกรัฐสภาที่คุณก็อาสามาเช่นกัน ในสามหน้าที่เนี่ยคุณไปคิดดูเถอะว่าคุณควรจะทำอะไร
อืม
ไม่มีใครถามความรับผิดชอบจากคุณผมก็ไม่ถามความรับผิดชอบจากคุณแล้วไม่ถามความรับผิดชอบจากบรรดาพรรคการเมืองทั้งหลายเพราะรู้ว่าไม่มีไม่ว่าพรรคใดก็ไม่มี ถามว่าจริงๆสิ่งที่พวกคุณควรจะมีสามอย่างคือหนึ่งมีจริยธรรมทางการเมืองสองมีมารยาททางการเมืองสาม มีความรับผิดชอบทางการเมืองแต่พวกคุณไม่เคยมีเพราะฉะนั้นผมจึงไม่ถามหาและผมเชื่อว่าทุกๆคนก็ไม่มีใครถามหามี คุณน่ะทำหน้าที่ไหม เหมือนที่พลเอกประยุทธ์ชอบถามอ่ะคนไทยไหมคนไทยไหมวันนี้ผมก็ถามคล้ายๆกันน่ะแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้เอาคำท่านมาถามนี้ได้ คุณเป็นคนไทยหรือเปล่าคุณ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 เป็นคนไทยคุณต้องหากัน
อืม
ช่วยกัน ทำให้มันเกิดทางออก ถ้าคุณจนกระทั่งถึงมันจะเกิดประเพณีไม่ดีนะ ผมว่าท้ายที่สุดณขณะนี้อย่าลืมว่ามันมีปัจจัยสองสามอย่างที่มันจะไม่เหมือนกับปีสี่เก้าปีห้าเจ็ด
อืม อ่ะ
ปัจจัยสามอย่างนั้นคือหนึ่ง อย่าลืมว่าสถานการณ์ของ พี่น้องทหารทั้งหลาย ตำรวจด้วยนะครับแล้วก็บรรดาท่านทั้งหลายที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำการอยู่หน้างานกัน
ครับ
ปัจจัยของท่านกำลังสู้รบอยู่กับอริราชศัตรู
อืม
แล้วเป็นเชิงบวกมาก ปวงชนชาวไทยทั้งหลายเทใจให้หมด สถานการณ์แบบนี้ปีสี่เก้าไม่ไม่มี ทหารเริ่มตระหนักรู้ว่าเวลาที่ท่านอยู่ในรั้วในขอบ ทำตามความเป็นมืออาชีพของท่าน ทุกคน เทใจให้ท่านหมดเลย แล้วทุกคนก็เพื่อ ที่แล้วเวลามีการกำหนดว่าอ๋อนี่แหละนี่คือจารีตนี่คือธรรมเนียม ได้อยู่ในสมัยที่ เป็นยุคโบราณที่เวลาจะเข้าชิงอำนาจอะไรเรา ทหารมาแล้วเราก็ต้อง กรีธาทัพต่อสู้กันท้ายที่สุดทัพไหนที่มีกำลังทหารเข้มแข็งที่สุดแน่นอนครับทัพนั้นย่อมได้ปกครองถูกไหม แต่ยุคสมัยนี้เนี่ยมันมีคน
อืมถูกครับ
ทั้งประเทศที่ถือได้ว่าเป็นประเทศมหาอำนาจหรือประเทศอย่างสังคมนิยมนะครับนอกจากว่าตกขอบไปอย่างเช่นเกาหลีเหนืออะไรเงี้ยว่าอีกแบบนึงแต่ประเทศอย่างจีนอย่างรัสเซียเขาก็จะต้องมีกรอบอยู่ว่าการเมืองอยู่ที่ไหนการทหารอยู่ที่ไหนการทูตอยู่อย่างไรถูกไหมครับการระหว่างประเทศอะไรเป็นแบบไหนอันเนี้ยมันก็ต้องไปคิดอะว่าในภาวะการนี้เนี่ยทหารเขาอยู่เฉยๆของเขานะนี่เป็นปัจจัยประการที่หนึ่ง เขาไม่หลงกลออกมาปฏิวัติรัฐประหารแม้ทหารผู้ใหญ่จำนวนหนึ่งจะคิดว่าเฮ้ย มันต้องเอาสักทีว่าแต่ผมเชื่อว่าเขารู้ว่าที่มั่นเขาคืออะไร อันที่สองก็คือ
อืม
มันมารุมมาตุ้ม เมื่อคราวปีเก้าปีห้าเจ็ดเนี่ยมันอาจจะมีพรรคเดียวนะที่ก่อปัญหาชัดๆนะ แต่เนี่ยมันไม่ใช่พรรคเดียวแล้วที่ก่อ มันทุกพรรคเลย ที่ก่อปัญหามาและ จะร่วมกันก่อปัญหาต่อไปดังนั้นเนี่ยถ้ามันเกิดภาวะการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันโทษใครไม่ได้นะเพราะทุกคนทำกันหมดแม้พรรคประชาชนจะบอกฉันไม่ได้ทำอะไรฉันอยู่ฉันเป็นฝ่ายค้านนะฉันจะทำอะไรได้ก็บอกแล้วไง
อืม อืม
คุณเป็นคนไทยมาถ้าเป็นคนไทยก็ต้องช่วยกันหาทางออก ที่สามก็คือว่าอย่าลืมนะครับว่าท้ายที่สุดเนี่ยบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมันไม่สิ้นผลนะ มันยังมีตราห้าและถ้าเกิดเราหาสิ่งที่เรียกว่าประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยสัตว์ทรงเป็นประมุขนั้นได้ซึ่งผมก็บอกแล้วไง
ครับ
ว่าอย่ามาโทษว่ากันนะประเพณี ปฏิวัติเกิดขึ้นก่อนประเพณีที่ดีคือการตั้งนะ
อืม
ไปถามบรรดาลูกหลานคณะราษฎรทั้งหลาย หรือจะถามลูก คณะชาติที่ต่อสู้กับคณะราษฎร นะ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันยังมีประวัติศาสตร์อยู่ว่า และท้ายที่สุดบ้านเมืองมีทางออกอะไรเหรอถ้าท่านเรียนนะนี่ไม่ได้ไม่ได้ขู่นะแล้ว
ครับ
ผมเชื่อว่าท้ายที่สุดทหารถ้าจำเป็นนะลุกมาตีกันไม่มีเหตุอะไรที่มันจะสามารถทำให้ประเทศมันสามารถเดินหน้านะเขาอาจจะเข้ารักษาความสงบเรียบร้อยอย่าตีกันนะคุณระวังนะอย่าตีกันนะ พอเข้ารักษาความสงบเรียบร้อยเสร็จเขาไม่ได้ปฏิวัติรัฐประหารนะ เดี๋ยวมันต้องมีวิธีคิดที่มันจะเดินหน้าได้ แต่พวกคุณเนี่ยหาทางออกเถอะคุณภูมิธรรมผมเตือนเลยนะคุณทักษิณถ้าเกิดคุณจะผลักคุณภูมิธรรมคุณขัดพระบรมราชโองการ
อืม
ที่ทรงพระนามพระราชทานอภัยโทษลดโทษนะถ้าคุณยุบสภาเมื่อพระราชอำนาจนะ
หมายถึงยุบสภาเหรอ
อืมอืม ครับ
แล้วคุณจะทำให้ระคายเคืองเบื้องพระบาทแล้วคุณจะเอาพระราชภาระ ไป มุมมอง พระราชภาระควรจะเป็นพระราชภาระที่ดีที่เหมาะสมการเมืองเนี่ย
อืม
พัฒนา ไม่ใช่เอาไปแบบนี้และท้ายที่สุดพระบรมราชวินิจฉัยไม่ว่าออกมาทางใดพวกคุณจะรอว่ากล่าวทั้งสิ้น
อืมเอ๊ะอาจารย์ถ้าสมมุติเกิดมันมัน
ก้าวมา
deadlock เอ่อติ้งต่างว่าส้มเขาบอกเขาตัดสินใจไม่ได้เลือกเจ้าสาวไม่ได้เขาเขาขอยืนเฉยๆนิ่งๆ
เออ เออ เออ
แล้วมัน deadlock เนี่ย
ก็มีสาม มีสามวิถี
จริงๆประธานสภามีสิทธิ์เอ่อขอ
ไม่ได้
เอ่อไม่ได้เหรอ
ประธานสภาก็ไม่ได้ครับเพราะว่าอย่างนี้ คือมาตราหนึ่งร้อยสาม ในรัฐธรรมนูญฉบับสองพันหกสิบนะครับและมาตราหนึ่งร้อยสามเนี่ยเป็นมาในลักษณะนี้แต่ว่าอาจจะเป็นเลขมาตราคนละเลขมาตรานะครับ
อืม
ตั้ง
ครับ
เมื่อครั้งรัฐธรรมนูญฉบับสิบธันวาคมสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะรัฐธรรมนูญถาวรฉบับแรกของประเทศ กษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระอำนาจในการยุบสภาและต้อง พระราชกฤษฎีกาเป็นกฎหมายของฝ่ายบริหารครับ
อืม
แทนราษฎรเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ
อื
และเรื่องนี้
ม
ในจารีตประเพณีการปกครองนะครับราชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญหรือประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขก็ตามเนี่ยนะครับ ก็เป็นฝ่ายบริหารและเป็นนายกรัฐมนตรีตัวจริงเท่านั้นที่ดำเนินการไปดูอังกฤษไปดูนอร์เวย์สวีเดนเดนมาร์กนะครับเนเธอร์แลนด์ลักเซมเบิร์กนะครับ ทั้งหลายเหล่านี้เนี่ย มันไม่ใช่เป็นแต่แค่เพียงบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมันเป็นจารีตประเพณีคือเป็นประเพณีการปกครองด้วยนะครับแล้วก็เป็น
อืม
ถ้าเรามองย้อนไปถึงสมัยก่อนที่โลกนี้จะมีไอ้สิ่งที่เรียกว่าการปกครองร่วมกันของประชาชนเนี่ย
ฮะ
มันก็เป็นโบราณราชประเพณีโบราณนิติราชประเพณีมาเพราะฉะนั้นไอ้แบบนี้มันต้องรักษาไว้ ถ้าคุณขืนทำลายไปอย่างที่บอกมีคนแนะนำว่าก็ทูลเกล้าสินะครับคนระดับนักกฎหมายที่คนคิดว่าเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศเลยนะต้นๆของประเทศนี่นะ
อ่า บอกว่าถ้าโปรดเกล้ามาก็ยุบได้อ่า
ก็ทูลเกล้าสิถ้าเกิดทรงพระกรุณาโปรดเกล้าลงมาใครจะเถียงล่ะไอ้แบบนี้เนี่ยนะครับมันก้าวล่วงพระราชอำนาจและ มันไปสร้างพระราชภาระระคายเคืองเพื่อมือคนลำบากอย่างยิ่งอย่างที่ผมพูดเมื่อสักครู่ไงครับ ว่าถ้าเกิดสมมติทรงพระกรุณาโปรดเกล้าลงมาเนี่ยพวกนี้ก็จะบอกว่าเป็นยังไงล่ะเห็นไหมล่ะทำได้เห็นไหมทำได้ไหนไหนใครพูดอะไรจารีตประเพณีอะไรถูกไหมถ้าไม่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าลงมา คนก็อาจจะบอกอ่านี่เลือกข้างละนะ
อืม
ไหนบอกว่าพระมหากษัตริย์ทรงอยู่เหนือการเมืองทั้งหลาย ไม่เกิด ความเสื่อมเสียพระเกียรติยศของพระองค์ท่านถ้าถามว่ามีทางไหนทางที่หนึ่งก็คือก็รักษาการกันไปให้คุณภูมิธรรมรักษาการกันไปอยากให้บ้านเมืองวินาศสันตโรไปกว่านี้ ยิ่งโดยเฉพาะถ้าเกิดสถานการณ์ชายแดนเกิดลุกลามขึ้นมาอีกนะครับวิถีทางในการเจรจาแบบที่คุณภูมิธรรมได้ทำไปแล้วก็ดูสิครับทำให้บ้านเมืองเกิดอะไรขึ้นก็รักษาการกันไปแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องทำหน้าที่ก็ได้ในสภาทั้งหลายเนี่ยก็ไปเถอะแต่อย่าลืมนะครับเจ้าของอำนาจคือพวกเราทั้งหลาย อำนาจที่ปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุขทรงใช้อำนาจนั้นผ่านรัฐ ศาลถ้าพวกท่านไม่ทำอะไรเลยท่านคิดว่าปวงชนเจ้าของอำนาจ พวกเราลุกขึ้นมาไล่พวกท่านทำไม เจ้าของอำนาจ มันเหมือนกับว่าท่านอยู่บ้านของใคร และเจ้าของบ้านเขามาถึงแล้วเขาบอกว่าไสหัวออกไปเนี่ยเขาจะทำไม่ได้ในเมื่อเขาเป็นเจ้าของบ้าน ท่านอย่ามาอวดอ้างว่าใครคนนั้นเลือกท่านร้อยสี่สิบเสียง สามสิบเสียงเท่านั้นเท่านี้ ท่านแล้วว่าต่อให้ท่านได้
อืมแต่มันแต่มันก็จะแปลกนะอาจารย์สมมุติว่าสมมุติว่าส้มเนี่ยเขาเลือกน้ำเงินเนี่ย
ร้อยเสียงในวุฒิ
แล้วแล้วแดงบอกว่าเฮ้ยฉันไม่อยากให้ไอ้กลุ่มนี้มันขึ้นมาเป็นรัฐบาลเพราะฉะนั้นฉันเอ่อขอยุบสภาเนี่ย มันก็มันไม่น่าจะได้นะมันอย่างนี้คนมันก็ใช้กลกลไก
ผมก็บอกแล้วไงครับ
เออ
แบบนี้แบบ
ก็ผมก็บอกแล้วไงว่า
ใช่
อืม
แปลว่าคุณต้องไปคิดแล้วว่าคุณเป็นคนไทยหรือเปล่า
เออนะก็ในเมื่อเขาไปฟอร์มกันแล้วเขาได้เกินครึ่งก็ต้องให้เขาอ่ะใช่ไหมเออเออ
ใช่นะจะจะจะอ้างตรงนั้นไม่ได้หรือหรือถ้าเลือกรอบแรกแล้วไม่ได้อย่างเงี้ย
อ่าและที่สำคัญนะ ที่คุณรัชพลที่คุณรัชพลถามตรงเนี้ย
มันมันมันจะสามารถทำอะไรไปต่อได้ไหมอาจารย์หรือว่าก็ไม่ได้อยู่ดี
ทำได้ก็ทำไปเรื่อยๆ เหมือนสมัยเลือกคุณพิธานะครับแต่ผม
ก็เลือกไปเรื่อยๆ
บอกอย่างนี้
โหวตไปเรื่อย
ให้คุณภูมิธรรมหรือให้รัฐบาลรักษาการตอนนี้นะไปดูมาตราแปด สองร้อยหกสิบเขาไม่ได้บอกให้คุณรักษาการเพื่อจะไปยุบสภาสภาอะไรนะเขาบอกให้คุณอยู่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อรอคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นะ
อืม
อืม
แปลว่าสิ่งที่คุณต้องรอคือคณะชุดใหม่สิ่งที่คุณต้องทำให้เกิดให้ได้คือให้มีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่นะอันนี้ไม่ได้กดดันว่าให้ไปฝั่งไหนฝั่งหนึ่งนะแต่คุณต้องคิดบ้างคุณขาดความชอบธรรมแล้วทุกๆคนเขาบอกคุณขาดความชอบธรรมแล้ว
อืมอืม อืม ครับ
ไม่ได้มีใครว่า
อืม
เงินขึ้นส้มขึ้นหรืออะไรนะ พวกเราก็ติดอยู่ในกับนี้นะคิดว่าพวกเราชอบสถานการณ์แบบนี้เหรอคิดว่าพวกเราเจ้าของหน้าที่ปไตยปวงชนชาวไทยทั้งหลายชอบสถานการณ์แบบนี้เราก็ไม่ชอบ
อืม อืมแต่มันก็เป็นทางเลือกที่ต้องต้องเดินอ่ะอ่า
กลับไปสู่คูหาเลือกตั้งแบบมีนัยสำคัญ แต่เราไม่อยากกลับไปสู่คูหาเลือกตั้งรวดเร็วเกินไปเพราะสถานการณ์หลายอย่างมันยังไม่ลงตัว
อ่า อ่า
อืม
ถูกไหมและถามว่าวันนี้เรารู้นัยสำคัญของการเลือกตั้งไหมท้ายที่สุดไม่ใช่กลับไปแล้วมันก็สู่วงจรเดิมนะอุบาทหนึ่งไปอุบาทสองมาอุบาทสองไปอุบาทสามมาเนี่ยมันเป็นไม่แบบนี้ไปไม่ได้มันต้องหาหนทางออกดีกว่านี้
นี่ยังดีนะใช้คำว่าอุบาทบางคนเขาใช้เขาใช้อับนะ
อืม
เออถูกต้องเขาใช้อับกับจันเนี่ยผมรู้แต่ว่า
อืม
คือไม่อยากพูดออกอากาศแบบนั้นแต่ทุกๆคนก็รู้แหละว่าเขาใช้คำนั้นกันถูกไหมทีนี้ถ้ามันสลับกันมาสลับกันไปแบบนี้เนี่ยนะครับ
อืม
มันสถานการณ์มันไม่สามารถจะเดินหน้าได้ คนชาวไทยเจ้าของหน้าที่ปไตยเขาจะลุกฮือขึ้นมาแล้วบอกว่าพวกมึงไปกันให้หมดเถอะที่ผมบอกไงว่าต
อืมอืมอื่ม
อให้คุณได้ห้าร้อยเสียงใน สองร้อยเสียงในสวคุณก็ปู้ยี่ปู้ยามบ้านเมืองนี้ไม่ได้เรารับสืบทอดจากบรรพชนมา
คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าถ้าถ้าลำกันลีลากันเยอะนักเนี่ยระวังอ่ะมันเท่ากับเรียกแขกกันแหละอืม
อืม
ถูกต้องแล้วอย่าโทษว่ากันผมถึงได้บอกไง
ประชาชนก็จะลุกฮือขึ้นมาละสักวันหนึ่งอ่ะ
ว่าอย่าโทษว่ากัน
ต้นเหตุคือคุณนะ
เพราะคณะราษฎรที่คุณสมทานเป็นสรณะเขาเริ่มประเพณีไม่ดีก่อประเพณีที่อย่ามาพูดว่าเป็นการเปลี่ยนระบอบอะไรก็แล้วแต่ช่างคุณเถอะ แต่เขาเริ่มประเพณีที่ไม่ดีมาก่อนนะ
อืม
แล้วมันถึงจะเกิดประเพณีที่ดีตามผมไม่ปฏิเสธนะว่ามันเป็นประเพณีไม่ดีนะแต่ทั้งคู่คือประเพณีนะ
อืม อืมอืมอืม
อืม
คุณ
ครับ
คิดอ่านการใดให้มันสามารถลุล่วงผ่านพ้นไปแล้วมาพบกันที่จุดที่กลางๆพอคุยกันได้เช่นจะเลือกตั้งเมื่อไหร่ นะครับเงื่อนไขอย่างไรแล้วก็ต้องพากันหาทางออกจากหล่มนี้อย่าขุดหลุมมากขึ้นเอาน้ำเติมหล่มมันจะยิ่งพากันตายแล้วคนที่จะตายท้ายที่สุดผมจะบอกให้เลยว่าเป็นพวกคุณ เพราะเราปวงชนชาวไทยไม่มีวันยอมให้คุณปู้ยี่ปู้ยามบ้านเมืองนี้
อืม